สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมค่ะ มาป้านาถไลฟ์อีกรอบนะคะ อันนี้รอบดึกค่ะ ตลาดไทคลองถมนะคะ รอบดึกค่ะ คลิปนี้ ต้องมาลบเสียงทำใหม่ค่ะ เสียงเพลงนะคะ เลยปล่อยคลิปตอนดึกค่ะนะคะ ตลาดไทโซนคลองถมทุกวันพฤหัสค่ะเนี่ยมาพอดีร้านน้องเขา มา ขายเหรียญอยู่ใกล้กันค่ะป้านาถเลยขอ มาถ่าย ร้านเขาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ ชมของร้านป้านาถบ่อยๆแล้วนะคะ ชมร้านอื่นบ้างนะคะ ดูค่ะว่าเขามีอะไรบ้างนะคะ อันนี้มืดแล้วนะคะ ใช้แสงไฟค่ะ เนี่ยค่ะ เหรียญเหรียญร้านเขา จะมีเหรียญของเขาจะเป็นพระค่ะนะคะ หนักไปทางพระนะคะ แล้วก็มีเหรียญนะคะ อันนี้เหรียญ เหรียญแล้วก็สแตมป์น่าจะเป็นจีนมั้งคะ นะคะ ไม่จีนก็เกาหลี ไม่เกาหลีก็ฮ่องกงอะไรประมาณเนี้ยค่ะป้าไม่รู้จักนะคะ คือคุยกันแล้วถามแล้วเรียบร้อยตอนที่ถ่ายอ่ะค่ะ คือได้คุยกันทุกอย่างแหละ แต่ด้วยความที่เสียงเพลงค่ะป้านาเลยต้องลบเสียงแล้วมาใส่ใหม่ ข้อมูลป้านาก็เลย หายไปกับที่ลบอ่ะนะคะ ลบเสียงไปข้อมูลเลยหายหมด ค่ะ อันนี้ พระแก้วมรกตมั้ง เออพระพุทธชินราชขออภัยค่ะ ป้านานี่แย่แล้ว ค่ะ จริงๆทุกอย่างมีข้อมูลหมดเลย มีราคาด้วย แต่เผอิญว่า เสียงเพลงดังนะคะ อันนี้ องค์ละสามร้อยค่ะ ตนละสามร้อยนะคะ ท้าวเวสวัดอะไรสักอย่างหนึ่ง วัดแก้วฟ้าวัดอะไรลืม อันนี้เหรียญทรงงานค่ะ สามร้อยบาท ค่ะ ทองเหลืองค่ะ เหรียญในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ เรียกเหรียญทรงงานนะคะ สวยงามค่ะ ราคาสามร้อยบาท อันนี้จำได้นะคะ เหรียญนี้สวยมากค่ะ รัชกาลที่ห้า เหรียญนี้ ลืมไปอีกจริงๆค่ะ สองเหรียญนี้ราคาไม่เท่ากัน รู้สึกจะเป็นเหรียญละ หนึ่งพัน บาทกับแปดร้อยบาท ถ้าท่านใดสนใจก็ทักป้านามาได้ค่ะ เดี๋ยวป้านาถามเขาให้นะคะ ถ้าสนใจชิ้นไหนนะคะป้านาป้านา เอ่อลบข้อมูลที่คุยกับน้องเขาแล้วป้านาก็มาใส่เสียงใหม่ค่ะป้านาจะจำไม่ได้เนี่ยค่ะเขาบอกสองราคาไม่เท่ากันค่ะ สองเหรียญนี่ราคาไม่เท่ากันแต่เหรียญ เหมือนกันรุ่นเดียวกันแต่สภาพเหมือนผ่านใช้กับไม่ผ่านใช้อะไรประมาณนี้นะคะ อ๋ออันนี้แหละค่ะพระแก้วมรกต พระแก้วน่าจะเป็นฤดูร้อนมั้งคะ อันนี้เหรียญประจำจังหวัดนะคะพระพุทธชินราชและพ่อขุนราม อันนี้น่าจะเป็นทองเหลือง ค่ะ อีโครา ค่ะเหรียญสวยนะคะสนใจนะคะทักป้านามาได้เลยค่ะป้านาถามน้องเขาให้ค่ะ อันนี้เหรียญ อันนี้เหรียญของ เหรียญขัดเงาของกรมนะคะ รุ่นนี้เขาจะเป็นแบบนี้ค่ะที่ป้านาบอกว่าขัดเงาของกรมที่ว่าจะเป็นลายลายมีช่องไฟแต่อันนี้ไม่ใช่นะคะนี่เป็นแบบนี้ค่ะอันนี้จะเป็น เป็นเหรียญบล็อกกระสาบนะคะเนี่ยค่ะ เป็นเหรียญบล็อกกระสาบ ส่วนมากเลยนะคะถ้าเหรียญพระที่เขาขายร้านนี้นะคะเหรียญพระบล็อกกระสาบ เหรียญครุฑ เหรียญครุฑเก้าเหลี่ยมของเขาแท้ค่ะเนี่ยค่ะ เหรียญแท้เห็นไหมครับ สภาพเหรียญนะคะลวดลายจะคมชัดนะคะพระเกศาจะละเอียดนะคะเนี่ยค่ะครุฑด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ครุฑเหยียดขาตรงหางตรงค่ะ ปีก ปีกรายละเอียดชัดเจนนะคะเนี่ยค่ะครุฑแท้ เหรียญนี้สวยมากค่ะ ราคาป้านาก็จำไม่ได้อีก ราคาแรงมากค่ะ ราคาแรงมาก หลายพันอยู่ค่ะ เจ็ดแปดพันอ่ะ โดยประมาณ เป็นเนื้อเงินแท้ค่ะ เหรียญเนื้อเงินแท้ จปรเทียบกับเหรียญห้าบาทให้ดูค่ะ ประมาณนี้นะคะ ไซส์ขนาดนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เหรียญ เหรียญกระสาบนะคะ เหรียญบล็อกกระสาบนะคะ ภาพเขาจะคมชัดนะคะ ลวดลายนะคะ ดูสละสลวยสวยงามค่ะนะคะ เนี่ยค่ะ ยังครุฑเก้าเหลี่ยมอย่างเงี้ยค่ะ ของกระสาบอะนะคะ เขาจะคมชัดสวยงามนะคะ ส่วนที่บล็อกที่ไม่ใช่ของกระสาบอะนะคะ เขาจะดูคือชัดเจนค่ะ แต่ป้านาก็ดูไม่ออก อันนี้พระพิฆเนศกับ น่าจะเป็นพระพระแม่รัศมีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะป้านาป้านาไม่ค่อยแม่นเรื่องนี้ค่ะ แต่รู้ว่าเป็นองค์พิฆเนศนะคะ ถ้าไม่ใช่พระแม่รัศมีก็เป็นพระแม่อุมาอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าผิดถูกขออภัยนะคะ ขออภัยจริงๆค่ะป้านาก็พยายามจะพูดคุยนะคะ แต่ข้อมูลไม่มีนะคะ ข้อมูล อันนี้เป็นเหรียญเงินแท้ค่ะ เหรียญเงินแท้น้องก็บอกเหรียญแท้ เหรียญเขาแท้ทั้งหมดเลย แต่แต่แท้นี่เราไม่รู้ว่าเป็นแท้ของอะไรที่ไหนออกอะนะคะ ข้อมูลป้านาไม่มีเรื่องเหรียญที่เหรียญแบบเนี้ยค่ะ เหรียญที่เป็น เป็นเหรียญบูชา เออป้านาไม่ค่อยมีข้อมูลค่ะป้านาไม่ค่อยมีไม่ค่อยรู้เรื่องค่ะ เนี่ยค่ะ เรื่องเหรียญเหรียญสิ่งบูชานะ สิ่งสิ่งเคารพบูชาอะไรเงี้ยค่ะป้านาไม่ค่อยมีข้อมูล ป้านาจะมีข้อมูลแค่เหรียญกระสาบ จะรู้แค่นั้นนะคะ เรื่องอื่นไม่ค่อยไม่ค่อยรู้ค่ะ อันนี้ก็สวย เนี่ยค่ะ มีห่วงแฝนได้เลยนะคะ จะเป็นเหรียญที่ระลึกนะคะ อันนี้เหรียญที่ระลึกไม่ใช่เหรียญเอ่อ ไม่ใช่เหรียญกระสาบอะค่ะ เป็นเหรียญที่ระลึกเฉยๆไม่ใช่เหรียญกระสาบที่ระลึกค่ะ เป็นเหรียญที่ระลึก จะมีสองเหรียญ สวยงามค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะป้านาขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ รู้สึกจะยาวเกินไปแล้วมั้งเนี่ยค่ะนะคะป้านาขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ สุขภาพแข็งแรง เฮงเฮงรวยๆนะคะ ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ